เสียงเคาะจากใต้เตียง คืนนี้ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าดังสนั่นจนหน้าต่างสั่นไหว แสงวาบจากฟ้าผ่าทำให้ห้องทั้งห้องสว่างเพียงชั่ววินาทีก่อนกลับไปมืดสนิท ปัง ปัง เสียงบางอย่างดังมาจากใต้เตียง ตอนแรกฉันคิดว่าคงเป็นเสียงไม้ลั่นเพราะความชื้นจากฝน แต่ไม่นานเสียงนั้นก็เปลี่ยนเป็นเคาะ เคาะ เคาะ มันชัดเจนและมีจังหวะสม่ำเสมอเหมือนมีใครอยู่ตรงนั้น หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นทันที ฉันเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์เพื่อใช้แสงไฟ แต่พอเปิดไฟส่องใต้เตียง ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย มีเพียงความมืดที่ลึกเกินกว่าจะมองเห็นพื้นด้านใน ฉันพยายามบอกตัวเองให้ใจเย็น เสียงฝนยังคงดังอยู่ด้านนอกแต่ท่ามกลางเสียงฝน เคาะ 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 เสียงนั้นกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังขึ้นกว่าเดิม ฉันกลืนน้ำลายฝืนตัวเองให้ก้มลงไปดูไกลๆ สายตาสัมผัสกับเงาบางอย่างขยับได้ในความมืด มันคือตา คู่ตาที่เปิดกว้างจ้องตรงมาที่ฉัน ฉันผงะถอยหลังใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาจากอก ทันใดนั้นมือซีดๆของใครบางคนค่อยๆเอื้อมออกมาจากใต้เตียง นิ้วเรียวยาวเย็นเฉียบแตะข้อเท้าฉันเบาๆ ก่อนจะได้กรีดร้องเสียงเคาะกลับดังขึ้นรอบห้อง เคาะ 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 มันไม่ใช่แค่ใต้เตียงอีกต่อไป ตอนนี้ มันอยู่ทุกที่ และฉันไม่รู้ว่าจะซ่อนจากมันได้ที่ไหน ฉันพยายามกลั้นหายใจ เพื่อฟังเสียงนั้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดขึ้น เสียงเคาะช้าๆหนัก ฮ่าฮ่าเหมือนมีบางอย่างกำลังรอให้ฉันตอบสนอง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหู มือทั้งสองเริ่มสั่น ฉันยื่นมือไปหยิบโทรศัพท์ แต่หน้าจอกลับมืดสนิท แบตเตอรี่ยังเหลือเต็ม แต่เครื่องกลับดับเอง เสียงเคาะยังดังต่อ แล้วก็หยุดลงกระทันหัน เงียบเงียบจนฉันได้ยินเสียงหายใจ แต่เสียงนั้นไม่ใช่ของฉัน มันดังจากใต้เตียง หายใจช้าๆหนักๆเหมือนคนเหนื่อยหอบ ฉันค่อยๆขยับตัว ชำเลืองมองลงไปใต้เตียง ความมืดดำสนิท ไม่มีแม้แต่แสงลอดเข้าไป ทันใดนั้น บางสิ่งขยับในเงามืด คู่ตาสีขาวจ้องขึ้นมาที่ฉัน ฉันเผลอก้าวถอยหลัง แต่ร่างกายกลับเหมือนถูกตรึงไว้ ขาแข็งจนขยับไม่ได้ เสียงกระซิบดังขึ้น เผาเบาแต่ชัดเจน เธออยู่บนที่ของฉัน จากนั้นมือเย็นเฉียบ ก็คว้าข้อเท้าฉันอย่างแรง ดึงลงไปในความมืด ทุกอย่างมืดสนิท และฉันรู้สึกเพียงว่ามีใครบางคนกำลังนอนข้างๆ ฉัน ใต้เตียง ฉันพยายามดิ้น แต่แขนและขาถูกกดแน่น เหมือนมีเงาหนักทับทั้งตัว ความมืดรอบตัวไม่ใช่แค่ความมืดธรรมดา มันหนาแน่นจนเหมือนหายใจไม่ออก ฉันมองไปรอบฮัทะเริ่มเห็นเงาของสิ่งของคุ้นตา แต่กลับบิดเบี้ยวผิดรูป เหมือนโลกใต้เตียงนี้ไม่ใช่โลกเดียวกับที่ฉันอยู่ มีเสียงโห่ระเบาๆดังอยู่ด้านหลัง โห่ระเป็นจังหวะสั้น ฮัทะเหมือนกำลังสนุกกับความกลัวของฉัน ฉันหันไปชา ฮะทะเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กฮ่าฮ่านั่งกอดเขามองฉัน ใบหน้าซีดเผือดดวงตาว่างเปล่าเธอเอียงหัวแล้วยื่นมือมาชี้ไปข้างหลังฉัน ช้าช้ามากฉันไม่อยากหันแต่เสียงเคาะกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังอยู่ข้างหูฉันหันไปทันทีและเห็นว่าตัวฉันเองกำลังนอนอยู่บนเตียงข้างบน กำลังหลับสนิทแต่ริมฝีปากกำลังยิ้มทันใดนั้นมือเย็นเฉียบอีกข้าง คว้าคอฉันไว้แน่น และเสียงกระซิบดังซ้อนกันหลายเสียงรอบตัว อยู่ที่นี่กับเราตลอดไป ฉันพยายามจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงออกจากปากลมหายใจติดขัดหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา มือที่จับคอฉันเริ่มดึงฉันถอยหลัง ลากเข้าสู่ความมืดที่หนาขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าความเย็นซึมเข้ากระดูก ราวกับกำลังจมลงในน้ำแข็ง ฉันเห็นภาพรอบตัวเปลี่ยน จากใต้เตียงกลายเป็นทางเดินยาว ผนังเก่าๆเปื้อนรอยมือสีน้ำตาลคล้ำ เหมือนรอยเลือดที่แห้งมานาน ปลายทางเดินมีประตูบานหนึ่งเปิดแง้มเล็กน้อยแสงสลัวลาดออกมา เสียงเคาะดังขึ้นอีก ครั้งนี้มาจากในประตูนั้น ฉันค่อยๆเดินเข้าไป ทุกก้าวรู้สึกเหมือนพื้นกำลังยุบเหมือนจะดึงฉันให้จมหายไป พอถึงหน้าประตู ฉันผลักมันเบาฮะ ภายในห้องมีเตียงเพียงหนึ่งเตียง และมีใครบางคนกำลังนอนอยู่ ร่างนั้นห่มผ้าขาวแต่ผ้าคลุมค่อยๆเคลื่อนไหวเอง เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างในเสียงกระซิบที่เคยอยู่รอบตัวตอนนี้ดังอยู่ในหัวฉัน ถ้าดึงผ้าออกเจ้าจะรู้ว่าเขามาจากใครฉันยื่นมือไปจับผ้า หัวใจเต้นจนเจ็บหน้าอกและทันทีที่เปิดผ้าออกทุกอย่างดับวูบเป็นความมืดเหลือเพียงเสียงเคาะดังอยู่ข้างหูซ้ายไม่หยุดเลย ความมืดนั้นหนาจนฉันไม่เห็นแม้กระทั่งมือของตัวเอง เสียงเคาะยังดังอยู่ชัดเจนราวกับมาจากด้านในหัวเคาะช้าๆแต่หนักเหมือนใครกำลังนับจังหวะจู่ๆก็มีลมหายใจเย็นเฉียบเป่าที่ต้นคอของฉัน ฉันหมุนตัวทันทีแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเสียงกระซิบเริ่มกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังรอบทิศมันอยู่ใต้เตียง มันไม่เคยจากไปคืนนี้เจ้าต้องนอนกับมันฉันเริ่มถอยหลังเท้าสะดุดเข้ากับบางสิ่ง และล้มลงไปกระแทกพื้นแข็งมือฉันสัมผัสได้ถึงเนื้อผ้าเหมือนผ้าห่ม และทันทีที่เงยหน้าขึ้น ฉันกลับมาอยู่ในห้องนอนตัวเองเตียงของฉันอยู่ตรงหน้าแต่มีใครบางคนกำลังนอนอยู่บนนั้น ผ้าห่มค่อยๆขยับราวกับกำลังหายใจ ฉันได้ยินเสียงเคาะอีกครั้ง ชัดเจนและใกล้มากครั้งนี้มาจากใต้เตียงของฉันเอง ฉันค่อยๆก้มลงมอง ใต้เตียงมืดสนิทแต่มีดวงตาสองคู่จ้องขึ้นมาที่ฉัน ทั้งสองคู่เป็นดวงตาของฉันเอง ร่างบนเตียงเริ่มขยับช้า หาทะ เสียงข้อต่อกระดูกดังกรอบแกรบเหมือนของเก่าที่กำลังงอผิดทิศทาง ผ้าห่มเลื่อนลง เผยให้เห็นใบหน้า เป็นใบหน้าของฉัน แต่ซีดขาวจนแทบโปร่งแสง ริมฝีปากแห้งแตก และมีรอยยิ้มกว้างจนถึงแก้ม ดวงตาของมัน เหมือนดวงตาที่ฉันเห็นใต้เตียง ไม่มีแววชีวิต แต่กลับสะท้อนภาพฉัน ราวกับกระจกบานหนึ่ง มันค่อยๆลุกขึ้น ก้าวลงมาจากเตียงอย่างไร้เสียง เดินวนรอบฉันช้าฮะทะ เหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังสำรวจเหยื่อ เสียงเคาะใต้เตียงกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้น แรงขึ้น ราวกับมีใครอีกคนกำลังพยายามออกมา ใบหน้าที่เหมือนฉันกระซิบเบา ฮ่าฮ่า อีกไม่นานเจ้าก็จะอยู่ข้างล่างกับพวกเรา ทันใดนั้น มือซีดเย็นสองข้างโผล่ออกมาจากใต้เตียง คว้าข้อเท้าฉันไว้แน่น ลากฉันลงสู่ความมืดที่ไร้ทางกลับ ความมืดกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ฉันพยายามดิ้น แต่แรงที่ดึงลงไปนั้นรุนแรงเกินต้าน กลิ่นเหม็นอับของฝุ่นเก่าและความชื้น แทรกเข้ามาในจมูก เหมือนอยู่ในหลุมที่ถูกปิดตายมานานหลายสิบปี ฉันมองรอบตัว ใต้เตียงไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ว่าง แต่มันคือทางเข้าสู่ห้องขนาดใหญ่ ผนังเต็มไปด้วยรอยเล็บโขน และคราบเลือดที่แห้งกรัง มีคนหลายคน หรือสิ่งที่เคยเป็นคน ยืนมองฉันอยู่ในความมืด ใบหน้าทุกใบหน้าคือหน้าของฉันเอง แต่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดและบ้าคลั่ง เสียงกระซิบดังรอบทิศทาง เราทุกคนเคยอยู่บนเตียง ทันใดนั้น ฉันเห็นร่างหนึ่งกำลังปีนขึ้นไปบนเตียงของฉันด้านบน มันมีใบหน้าของฉัน แต่รอยยิ้มคมกว่ามีด ก่อนที่ความมืดจะปิดลงทั้งหมด ฉันได้ยินเสียงเคาะจากใต้เตียง คราวนี้มาจากฉันเอง เตียงของฉันเงียบสนิทในคืนถัดมา ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีแรงดึง แต่ทุกครั้งที่ฉันหลับตา ฉันเห็นตัวเองนอนอยู่ข้างใต้ มองขึ้นมา ยิ้มให้ฉันในความมืด และคืนนี้ เสียงเคาะกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่จากใต้เตียง แต่ดังจากในหมอน ตรงที่หูของฉันแนบอยู่ เสียงนั้นกระซิบช้าๆ เย็นเยียบจนเลือดในร่างกายหยุดไหล ตื่นสิ ฉันอยากเห็นตาเธอ ฉันขว้างหมอนทิ้ง แต่เสียงโห่ร้องยังอยู่ รอบๆห้องเงียบสนิท ทว่าลมหายใจของใครบางคน กลับอุ่นรดต้นคอฉันจากด้านหลัง ฉันหันกลับไปช้าๆ ไม่มีใครอยู่ แต่ใต้เตียง กลับว่างเปล่าอย่างผิดปกติ เหมือนมันออกมาแล้ว